นี่
เห็นโตอยู่
สวด อุ้ย ครับหลังนี่ น้ำใสดีขนาด
เขียดบ่
สวด เอิ้นครับผมหลังนี่ สวดบ่ อุ้ย ครับผม สวด สวด อุ้ย ถืกอยู่ครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ก้องพาหากินจ้า มื้อนี้มาพ้อกันในเช้าวันที่ 7 มกราคม 2567 จ้าพี่น้อง
<laughs>
ลงอีกแล้วจ้าพี่น้อง จ้า มื้อนี้เฮาก็สิพาพี่พาน้องเข้าสองหมายเนาะพ่อกองเนาะ
แม่นครับผม เลาะป่าเบิ่งก่อนครับผม
แม่นจ้ะ
เลาะเบิ่งเห็ดก่อนเนาะ เผื่อเพิ่นมี
จ้า แล้วก็สิพาพี่พาน้องใส่มุ้งปลาจ้ะ
แม่นครับผม
สองหมายสองพิกัด แต่ว่าอยู่ใกล้ๆ กันเนาะ
แม่นครับผม มาเช้าก็เช้า 9 โมงกว่าครับผม
แม่นจ้ะ จ้า ตามลุ้นตามชมเลยจ้า ว่าสิหมานเห็ดบ่ สิหมานปลาบ่ ไปจ้า
ครับผม ไปลุ้นกันเบิ่งเด้อครับ ไปกันครับผม ค่อนข้างจะแห้งแน่ครับ หุ่มกอ บ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่ครับผม
พี่พ่อกอง
แม่ก้องเห็นแล้วครับผม
พอแล้วเด้จ้า
โอ้ เพิ่นเตี้ยลงเนาะ
จ้า กอแดงวันที่ 7 เฮาจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม
เอ้ย ยังมีตุ่มสวยๆ เนาะ
อยู่ป่าบ้านหนองเม็ก ในเขตตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าครับผม
แม่นจ้ะ
บ่ได้บอกพิกัดพี่น้องที่ตอนเปิดคลิปเนาะ
จ้า
ลุ้นเบิ่งอีกครับผม เบิ่งดอกนี้แม่ก้อง
อุ้ย เพิ่นคืออำพรางดีแท้พ่อกอง อุ้ย
ข้างหนึ่งแดงๆ อีกข้างหนึ่งเพิ่นแตกไหม
แม่น
สักลายป่ะ
อุ้ย
ให้หมุนหลอกมั้ง
จ้ะ <laughs> เป็นลายดอกไม้เนาะ
แม่นครับผม แกงหวานครับผม
ยังมีดอกน้อยเนาะพ่อกองเนาะ
เพิ่นตั้งดอกน้อยครับ เอาไว้ก็บ่ใหญ่ เบิ่งขาน้อยๆ
แม่นจ้ะ ดอกละคำเนาะ
แม่นครับพี่น้อง พาพี่น้องลงห้วยเด้อบัดนี้เด้อ เข้าป่าบ่คือเนาะแม่ก้องเนาะ
จ้า ได้จักดอกเนาะ
<laughs>
บ่มีจ้ะพี่น้อง
ก็ว่าแต่เพิ่นสิมีเนาะ บ่ได้มาหลายมื้อก็คือเก่าครับผม ไปกันครับ ไปใส่มุ้งบัดนี้ ใส่มุ้งปลาครับผม แม่ก้องเพิ่นว่าใส่มุมใต้น้ำไหลครับผม หลังแรกแหกหมานครับผม ลุ้น แม่นครับผม ใส่เหยื่อโครงไก่คือเก่าครับพี่น้อง บ่ได้
ใส่เรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่น บ่ได้ใส่ให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับ ตอนเอาใส่มุ้งเนาะ 10 หลังคือเก่าครับผม ครับผม หลังแรกแหกหมานนะ ลุ้นนำพ่อกองกับแม่ก้องไปเรื่อยๆ ครับผม สิโชคสิหมานอยู่บ่เนาะ เนาะแม่ก้องเนาะ แต่ก็เห็นโตเพิ่นลอยอยู่ครับ ปลาซิวเฮา
ลองเบิ่งมันสิเข้าบ่เนาะ
ก็บ่แน่นะ ลองเบิ่งมาเทื่อหมาน
น้ำยังลึกอยู่เลย
แม่น เราลุ้นกันไปเรื่อยๆครับผม เสียงน้ำไหลจากธรรมชาติครับพี่น้อง เพิ่นบ่ค่อยเป็นวังครับผม เป็นน้ำยาวครับผม ก็อยู่ในเขตบ้านหนองเม็กคือเก่าเด้อครับพี่น้อง แม่ก้องเพิ่นเพื่อฟังไปแล้วครับผม แดดส่องแม่ก้อง เห็นโตเพิ่นบ่แม่ก้อง
เห็นอยู่พ่อก้อง
ก็ลุ้นกันเบิ่งครับผมว่าเพิ่นสิเข้าหรือบ่ ให้มันหมานเด้อ ลุ้นนำพ่อกองกับแม่ก้องไปเรื่อยๆเด้อครับพี่น้อง ว่าสิโชคสิหมานหรือบ่ เดินทางมาถึงหลังสุดท้ายเฮาครับผม
หลังที่ 10 เนาะ
แม่น หลังที่ 10
วิวสวยขนาดพี่น้อง
วิวงามครับผม น้ำฮ่องน้อยขึ้นมาครับผม ยินเสียงน้ำตก เห็นปลาเพิ่นลอยอยู่ก็เลย อ่ะ ลองเบิ่งเทื่อหมาน รอลุ้นกันเบิ่งเด้อครับ ตอนยามสิโชคสิหมานหรือบ่ ใส่ครบ 10 หลังเป็นที่เรียบร้อยครับผม ไปกันครับพี่น้อง ก็ได้เวลากันยามมุ้งปลากันแล้วนะครับเนาะ ก็ใส่ถิ่มไว้บ่โดนบ่ได้ครับพี่น้อง ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับผม ไปลุ้นกันหลังแรกเลยครับผม หลังแรกครับผม หลังแรกแห่งหมานเฮาสิมีโตบ่ มีไหม
เอ้า คือบ่มีบ่เนาะ
มุ้งขาดครับพี่น้อง
ใช่ล่ะ พี่ ออกเนาะ
<laughs>
อันนี้บ่ถือ
บ่เป็นหยัง ลุ้นหลังต่อไปครับผม ขาดกองพวกนี้นี่ เหลืออยู่สองสามตัวเนาะ
เหลืออยู่สองตัวจ้ะ
เอามาลุ้นกันเบิ่งหลังนี้ครับผมบัดนี้ มีตัวไหม หลังแรกเฮาก็ขาดไปเนาะแม่ก้องเนาะ
จ้า
แต่เสียดาย
บ่หมานเลยเนาะ จังเห็นตัวเพิ่นลอยอยู่ หลังนี้เป็นจังใด
มีไหม สวดบ่ สวดบ่
เป็นจังใดเนาะ
อู้ ครับผม มีอยู่ครับ
มีอยู่จ้ะ
อู้ หลังนี้มีตัวอยู่เนาะ
จ้า อู้ คันหลังวังหันเฮาบ่ขาดเนาะพ่อกอง
โอ้ย
ก็สิตื่มกันอยู่เด้แม่ก้องว่า
แต่เสียดายเนาะ
จ้า ฮะ ไป สิได้ไปหยิบจ้ะพี่น้อง ขาดใหญ่เพิ่นโล
บ่ได้เบิ่งคักเนาะ
จ้า
ไปลุ้นกันเบิ่งหลังต่อไปครับผม ก็มีโตเพิ่นลอยเนี่ยอยู่ครับผม แต่ก็บ่ได้ใส่ไว้โดนปานใดเนาะแม่ก้องเนาะ
จ้า
ลุ้นเบิ่งครับผมว่าสิมีโตบ่หลังนี่ มีตัวไหม ลุ้นหน่อยสิ สวดอยู่บ่ สวดอยู่บ่ สวดแน่ติล่ะ สวด สวด โอ้ยครับผม หลังนี้ครับผม โอ้ย ตัวงามมีเนาะแม่ก้องเนาะ
จ้า
ถืกอยู่ครับ ถืกอยู่ครับ อ้าว เฮาก็ถือว่าหมานอยู่ดอก หลังนี้ก็ได้
แต่ปลาซิวขาวเลยพ่อก้อง
ซิวขาวบ่หลังนี้
โอ้ ล้วนๆ เลย
โอ้ มีตัวงามครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆ ครับผม ตื่มกันไปอีก โอ้ ตัวงามแฮงเนาะ
จ้า แต่ว่าเพิ่นก็ อุ้ย
นี่ขาดอีกบ่แม่ก้อง
ขาดบ่จัก
คือมีตกอยู่ของ อยู่เต้นอยู่พุ่น โอ้ย <laughs> เอาลุ้นกันต่อครับผม หลังนี้เป็นจังได น้ำคือยังใสอยู่เนี่ย เห็นโตเพิ่นอยู่บ่แม่ก้อง
บ่เห็นดอก
โอ้ย คือนิ่งแท้ คือบ่ล่ะ
ตอนใส่ก็จะเห็นโตเพิ่นอยู่เด้
บ่ เอาลุ้นเบิ่งครับผม สิสวดบ่ สวดอยู่บ่ อ้าว สวดอยู่ครับผม
มีอยู่จ้ะ
มีอยู่ครับ เห็นนิ่ง
ๆ ว่าแต่สิบ่มีเนาะ
เห็นนิ่งๆ ครับ มีโตเพิ่นอยู่ครับผม
อ้าว ปลาซิวขาวล้วนอีกแล้ว
ตื่มกันไปครับ ตัวงามอยู่นี่
แม่นจ้ะ เพิ่นน่าสิขาดไปจักพ่อก้อง นี่เด้ตัวหนึ่งอยู่นี่
อีกแล้ว
<laughs> จังว่าเพิ่นบ่ถืก
คือยังบ่เห็นปู
จังว่าหรือขาดแต่มื้อวานพุ่นบ่
บ่ได้เช็คเบิ่งเนาะ
จ้ะ
มื้อนี้จังมาเช็คเบิ่ง ต่อเลยครับผม หลังนี้เป็นจังได๋เนาะ
เห็นเพิ่นลอยเสืออยู่
สวดบ่ สวดบ่ สวดแน่ติ ยกขึ้นมา
เห็นโตเพิ่นอยู่
สวด สวด อุ้ย ถืกอยู่ครับผม เนาะแม่ก้องเนาะ จ้า อู้ ตัวใหญ่ตัวนั้นน่ะ
หลังนี้ตัวใหญ่กว่าทุกหลังอยู่เนาะ
ตัวงามแฮง พุ่นน่ะ
จ้ะพี่น้อง อุ้ย เอ้า ขาด
ขาดอีหลี
อุ้ย อุ้ย ลงแล้ว โอ้ย สะโพกบ่ถืกเด้อพ่อก้อง
โอ้ย
ว่าอยู่เห็นปลาคือจังมีแน่ คือบ่ถืก
ขาดเท่าบ่ได้ก็ยังบ่มีโตปู
โอ้ย ขาดมื้อวานแล้วพ่อก้อง
กันเบิ่งหลังนี้ครับผม เป็นจังได๋
อย่าขาดเด้อ
ขาดขนาดเนาะ สวด โอ้ย กะปู
อุ้ย หลังนี้มี อุ้ย กะปูหลายแฮงเด้อพ่อก้องหลังนี้
ไอ้มาเบิ่งมันขาดอีกแล้วบ่
พูด มีแต่กะปูเอเหล่จ้ะพี่น้อง
โอ้ บัดหลังนี่เพิ่นมีปูคือยังบ่ขาดเด้ล่ะ
แม่น
หรือบ่คันเห็นหม่อง
หรือเพิ่นขาดแล้วบ่ เดี๋ยว มันคือออกยาก อ้าว
โอ้ ขาดหลายหลังขนาดครับพี่น้อง พลาดขนาดนั้นแม่ก้องเนาะ
อุ้ย
อันนี้ก็บ่แม่นขาดอีกแล้วบ่จัก
บ่แม่น 10 โตอยู่บ่พ่อก้องปูหลังนี่ โอ้ หมานปูจ้ะหลังนี่
เอ้ยเนาะ เอาลุ้นกันไปอีกครับผม มาลุ้นกันหลังนี้ครับผม โตปลามันก็ลอยทางนอกแซ่บอยู่เด้อล่ะแม่ก้อง มันแม่นอีกแล้วบ่
มันขาดอีกแล้วบ่ เป็นจั่งใดมื้อนี้คือขาดหลายแท้น้อ
น่าจะขาดแต่มื้อวานมั้ง เฮาบ่ได้เบิ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ลุ้นกันเบิ่งครับ จะมีตัวไหม สวดบ่
อุ้ย
ครับผม หลังนี้แน่นอนครับผม
เอาถุงกระสังพุ่นเนาะ เอเล่
อู้ หลังนี้แน่นอนแฮงครับผม
เอเล่ เอเล่
สุดยอดครับหลังนี้ เบิ่งโตปลาเพิ่นมีตัวงามเลย อ้า หัวเพิ่นคือออกไปจั่งซั่นแม่ก้อง แม่นอีกแล้วล่ะนี่
แม่นแล้วล่ะ
โอ้ ขาดทุกหลังเนาะ นั่น นั่น นั่น
พูน ออกสองแล้ว สามแล้ว
โอ้
โอ้ย ขาด เนี่ย
ตัวงามเนาะ
แม่นจ้ะ ว่าอยู่ เห็นปลาลอยหลายหลาย เอ้า เพิ่นคือ
ขาดอีกคือเก่าครับพี่น้อง เกือบทุกหลัง
แม่นจ้ะ
เบิ่งหลังนี้ครับผม แต่พ่อกองแนมเบิ่งก็คือจั่งมีปูไหม น้ำมันใสเนาะในนี่นะ
ได้ปูกับมา
ลุ้นเบิ่งครับผม สวดบ่
จั่งใด เป็นจั่งใด
สวด อุ้ยครับผม
ขนาดมีปูนำเนาะ
เอามาทางพี้ก็ได้แม่ก้อง เอามาทางพี้ได้บ่ มาเบิ่งใกล้ๆ มึง อู้ยครับ มีปลาค่อกั้งนำเด้อนี่นะ
มีปูนำ มีปลาค่อกั้งนำ
ถืกกี่ตัวละหลังนี่
เพิ่นสิบ่ขาดบ่จัก อุ้ย ออกเลย
<laughs>
แต่สิว่าบ่ขาดเนาะ
ขาดคือเก่า
ขนาดขาดยังมีความหมานอยู่เด้อจ้ะ
สุดยอดครับผม มาลุ้นกันเบิ่งหลังนี้ครับผม
อู้ เย็นขนาดพวกเกาะ เย็นมาก
เป็นยังไง เป็นยังไง จะสวดไหม
เห็นโตอยู่ เห็นโตอยู่
สวด อุ้ยครับหลังนี่ อุ้ย ฟังเพิ่นสั่นครับพี่น้อง ต้องมีกล่องเพิ่นวางกระติกไว้พู้นนี่ ถือไปใส่กระติก ไปครับ ไปเบิ่งนำกันใกล้ๆ พี่น้องหลังนี้ มีตัวงามครับผม ปลาซิวขาวล้วนๆ เนาะแม่ก้องเนาะ
ตัวใหญ่เนาะ
แม่น
เบิ่งถืกปลาค่อกั้งนำจ้ะพี่น้อง
อุ้ย
โอ้ยเนาะ
พู้นนะ หลังนี้สุดยอดเลย
โอนโตนจ้ะ
เหลืออีกหลังหนึ่งเนาะแม่ก้องเนาะ
จ้า
ไปลุ้นกันอีกหลังที่ 10 ครับผม เบิ่งครับ
ตัวงาม
สวยๆ เลย เดินทางมาถึงหลังที่ 10 ของเราครับผม หลังสุดท้ายเนาะแม่ก้องเนาะ ลุ้นกันเบิ่งครับผม มีโตบ่ สวดบ่
ที่ไหนเขาใส่วางหันเนาะ
แม่น
เย็นมาก
สวดบ่ สวดบ่ สวดบ่
ไปบ่ได้ น้ำใสๆ เนาะ พ่อกองเนาะ
แม่น น้ำใสดีขนาด
สวดบ่
สวด เอิ้นครับผมหลังนี่ โอ้ย แน่นอนขนาดครับผม เอาเบิ่งใกล้ๆ แม่ก้อง อุ้ย เบิ่งครับหลังนี่ หลังสุดท้าย หลังที่ 10
ปาด ปลา
ปลานี่ตัวใหญ่เนาะ เบิ่งกี่ล่ะคุณ
ปูกระถืกสองตัวเนาะพ่อกองเนาะ
แม่น ปลาค่อกั้งสามตัวตัวนี่
หมาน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 
สุดยอดเลยครับหลังนี่
พูน อุ่นโตนจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ โอ้ย
หมานอยู่ครับ
โอ้ย
โอ้ย ครับพี่น้อง ได้เวลากลับบ้านกันแล้วครับผม พาพี่พาน้องเข้าป่าแล้วก็ลงห้วยเนาะมื้อนี้เนาะ ก่อนกลับก็ไปเบิ่งผลงานนำแม่ก้องก่อนครับ ว่าสิโชคสิหมานหรือบ่ ไปกันครับผม
มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเข้าสองหมายจ้ะ หาเห็ดเนาะพ่อกองเนาะ
แม่นครับผม
จ้า กับใส่มุ้งปลาจ้า แต่ว่าเห็ดเฮาก็บ่ทันได้ให้เบิ่งจ้ะ ให้เบิ่งท้ายคลิปเนาะ เพราะว่าบ่ได้เอาลงมานำจ้ะ อยู่รถ
เอาห้อยไว้รถครับ แม่ก้องเพิ่นห้อยไว้รถครับผม
จ้ะ มาเบิ่งผลงานปลาเฮาจ้ะ ใส่มุ้งปลามื้อนี้ อุ้ย หมานสุดๆ อยู่จ้ะพี่น้อง
นี่ตัวใหญ่ครับ
แต่ตัวงามๆ ปลาขาวมนก็ได้อยู่ตัวนี้พ่อกอง แม่ก้องว่าแต่ได้แต่ปลาซิว ปลาซิวขาวเนาะ ปลาซิวขาวกับแม่ใหญ่อยู่จ้ะพี่น้อง
นี่แม่ใหญ่ครับผม
โอ้ย ตัวงามเนาะหม่องนี้เนาะ
ขนาดเฮาบ่ได้เอาไว้โดนเนาะแม่ก้องเนาะ
แม่นจ้ะ ถ้าบ่ขาดนี่สิหมานกว่านี้อยู่จ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม ขาดเกือบเบิดสุหลัง สิได้ปะกันอย่างใหญ่เลยล่ะมื้อนี้
ปลาค่อกั้งก็ตัวงามๆ อยู่จ้า แต่ก็บ่หมานหลายเท่าปลาซิวขาวเนาะมื้อนี้
แม่นครับ
ปูก็ได้จ้ะพี่น้อง อ่ะ ก็ถือว่าหากินหาอยากมื้อนี้ก็ได้หมานเติบหนึ่งอยู่จ้ะพี่น้อง คลิปมื้อนี้แม่ก้องก็ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมคลิป ช่องแม่ก้องพากินเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกๆ กำลังแรงใจที่ส่งให้แม่ก้องกับพ่อกองเด้อจ้ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ
ครับผม จั่งใดก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อครับ สำหรับ FC ทุกๆ ท่านเนาะครับเนาะ ที่คอยคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ทางช่องแม่ก้องพาหากินครับผม ขอให้พ่อกองกับแม่ก้องได้มีกำลังแรงใจได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งต่อๆ ไปครับผม ก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งครับ สำหรับคลิปวันที่ 7 มกราคม 2567 ครับผม เป็นคลิปใหม่ทุกมื้อเด้อครับ พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผม สำหรับคลิปนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
โอ้ หมดพอดี อันนี้ขาจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นผลงานเห็ดจ้ะพี่น้อง
เห็ดสามดอกครับ
นี่ดอกหนึ่ง
บ่ได้เอาลงไปครับผม
ให้ผู้เฒ่าป่นเนาะพ่อกองเนาะ
แม่นครับผม